นมัสการเจ้าค่ะ
โชคดี
ครับ
โชคดีโชคดีกูจีนละงวดนี้โชคดี
ครับ
สาธุค่ะ
โชคดี
สาธุนะครับ
ยิงไปเลยสามตัวงวด
สามตัวเลย
ว่าเอาสามตัวงวด
โอ้
นะครับเพราะว่ามาตองวดมาจู่โจมมาหาหลวงพี่ตองวดเลยนะครับหลวงพี่กะ เฮ็ดไว้แล้วละแต่ว่า มื้อนี้ จะพามาให้หลวงพี่ย้ำหลวงพี่เน้นให้นะครับเบิ่งของเก่าก่อนนะพี่น้องเด้อ นะครับงวดที่ผ่านมานะครับหลักร้อย9กับ0มา0นะครับ9009ให้บนมาล่าง หลักร้อยนี่เขามาจากงวดอะไรหลวงพี่3-4งวด4งวด
โอ้ยคำพระเจ้านั้นมันก็มาหกงวดละงวดเมื่อกี้นี่เป็นงวดที่หก งวดที่เจ็ดเข้างวดนี้นะคำแม่นเข้าอีกเด้คำบ่เข้าแล้ว
เขา แต่ว่าเบาเท่านับได้นี่คือ3งวดพี่น้องนะครับหลักร้อยที่
<laughs> คือว่ามันต้อง
หลวงพี่ให้มานะครับหลักร้อยเห็นไหมครับผมเดินดีนะครับ3-4งวดแล้วครับหลักร้อยถ้าใครหาหลักร้อยแม่นๆต้อง พระบทใหม่นะครับของหลวงพี่นี่แหละครับผม เสียดาย แต่ให้90ให้บน มาล่าง เอาเบิ่งสูตรนั่นนะครับหลวงพี่งวดนี้ <coughs> เบิ่งหลวงพี่เราจะสรุปให้3ตัวแตกบนหลวงพี่
หลักสิบนะ หลักสิบนี่เข้ากูรอบเลยตัว
<laughs> เอาใจคือไปให้เบิ่งน้ำนะครับผม
เอ้า มันหลายสูตรหลายนะ
เอาสูตรที่เขาดีแล้วครับหลวงพี่
อันนี้ยังบ่ได้ให้เบิ่งจักเทื่อดอกอันนี้
แมนครับนัก
แต่ ลงไว้ผู้งวด
เอาลงไปทุกงวด
แม่นหลักสิบ
อืมค่ะ
หลังเทื่อก็ไปหลักหน่วย
หลักสิบ นี่ครับหลักสิบ
นี่ หน่วยที่จับได้ที่นั่นมันเป็นหน่วยของมันอันนี้หลักสิบ
ครับผม หลักสิบ
แม่น
หลักสิบคือมาทุกงวดได้ไหมครับผม
กับพิษอยู่นี่บอน
ผิดอยู่อ๋อเอา
หมายไว้
ผิด3งวดซ้อนนี่หัวจะมาเข่างวดเอ
มาเข้างวดมือสองงวดนี่แหละสองงวดวันที่
มีผิดอยู่ท่านผู้ชมมีผิดอยู่
แต่บ่ได้ลงไว้งวดอันที่มันเข้าอันตอน61นะ กับ5กับ6คือกันหลักสิบ
ครับ งวดนี้ได้6กับ7
แม่น
หลักสิบ6กับ7งวดนี้
มาตรงกันได้กับหน่วย
หลักหน่วย
แม่น
อันนี้หน่วย6 7 3
แม่น
หลักหน่วยเขาดีวะนี่ครับหลวงพี่
เข้าดีเข้าคือกันแต่บ่ได้หมายไว้
เอาอันนี้บ่เขาดินี่หลักหน่วยเนี่ย
แม่นอยู่อันนั้นบ่เข้า
เขาแต่หลักสิบ6
ส่วนมากมันก็มีแต่หลักสิบนี่แหละนี่เข้า
ครับส่วนมากหลักสิบจะเขาดี
แม่น
หลักสิบจะเดินดีท่านผู้ชม
นี่เดินดีหมายไว้อยู่นี่
หลักสิบ2ตัวมาตัว งวดนี้6กับ7
คำเริ่มเข้าแล้วเข้าตลอดแล้วนี่
ครับผม เอาเบิ่งสูตร ที่หลวงพี่จะเน้นให้มีเปลี่ยนแปลงบ่หลวงพี่ครับที่ให้ผมไป
ฮะ บ่เปลี่ยนไดเลขบ่เปลี่ยนแล้วเนาะ
เอาเดี๋ยวถ้าเบิ่งหลวงพี่เปลี่ยนนะท่านผู้ชม
มันจะเน้นแม่นบ่คะหลวงพี่
เน้น
เอาอันนี้หลักสิบได้ 6หลักสิบ6กับ7และหลักกระสูตรนั่นเองหลวงพี่สูตรหลักร้อย
เน้น คือหลักร้อยวะ
เอาเบิ่งสูตรที่หลวงพี่เฮ็ดไว้นำ
โอ้ยไปลงไว้ใส่นอกบ้าน ลงไว้อยู่
หรือหลวงพี่เขียนให้ตัวใดเดี๋ยวเบิ่งของหลวงพี่ที่สรุปให้ ชุดใดหลวงพี่ ถ้าเบิ่งนำกันได้ท่านผู้ชมเด้อ
สูตรหลักร้อยก็อยู่นี่ล่ะสูตรหลักร้อยนะ
<laughs> เนี่ยเอา
มันไปลงไว้
แต่เบิ่งน้ำหลวงพี่นำท่านผู้ชม นะครับผม
ก็แม่นแม่นแล้วนั่นนะสามตัวนะ
ครับ เอาหลักร้อยหลวงพี่เอาไม่เบิ่งแล้ว อันนี้หลักสิบครับ
แม่น
หลักสิบสี่
เดนี่หลักร้อยแหละ
เอาหลักร้อยหลักสิบหลวงพี่ก็เขียนว่าสิบ
ฮะ 10นี่บ่10
หลักสิบหรือหลักร้อยหลวงพี่เนี่ย เดี๋ยวถ้าเบิ่งนะพี่น้องเด้อนะครับผม
ทำให้หามันเป็นศูนย์อันนี้
ครับ หลายสูตร
แม่น
พี่ก็มีให้
ยามคำมีศูนย์มากัน
มีหลายสูตร จะฟันให้สุดเลยครับหลวงพี่ก็ยังจะ
ลงไว้กับ
ครับ
เข้า63นี่บน
ตาพันให้ผมให้สุดไอ้0990
แม่นมัน บ่ได้เลือกให้ตัวนี้
ครับผม
อันนี้ก็ หันดี
เอาของงวดนี้เลยครับหลวงพี่
งวดนี้ก็อยู่นั่นนี่แหละนี่
นั่นปะอันนั้นชุดนั้นไหมครับ
แต่นำกัน
ชุดนี้
ชุดนี้ก็ใส่คู่มือนี่ละชุดที่ใส่คู่มือนี่แหละ
อันนี้ปะครับผม
นี่งวดใหม่งวดฮอดนี่
เอา ครับงวดนี้ หลักร้อย3กับ 4นะครับผม
แม่น 3กับ4
หลักร้อย3กับ4เอาเน้นคู่ใดครับหลวงพี่มักคู่ใดจับคู่ใด มีเปลี่ยนแปลงบ่หรือจังไหน
มันบ่เปลี่ยนแล้ว
อันนี้ หลักร้อย3กับ4นะครับมีสูตรของหลวงพี่ได้พี่น้องเด้อ อันนี้2สูตร นะครับผม เอานี่คือใดเด่นหากับ3หลวงพี่จังใด
5กับ3นี่บ่ มัน5นี่มาเด่นอยู่แล้วนี่5นี่
มาเด่นยูนมาครับผม
มันก็สิเป็นคู่นี้นี่ เพราะว่าจับหลัก7เป็น10บ่
หลัก7เป็น 10 6
อ๋อค่ะ
แม่น
กับ7เป็น10
มันยืนอยู่แล้วนะ
ครับผม
แต่บ่ได้จับ6ให้เมื่อกี้นี่ได้5กับ6ปัด
ครับ
ผู้เจ้าไปมัก5ก็สิบ่ได้นะ
งวดที่แล้ว
ถ้าแม่นมัก 6มันก็63ด้วยแล้วเมื่อกี้นี่ยิง 63เลย
นี่เด้หลวงพี่ให้หาเป็นหา3งวดที่ผ่านมานะครับผม
ก็53มันคิดว่าลงล่างไปขึ้นบนงวดเมื่อกี้มันเลข
งวดนี้เลยหลวงพี่ ตัวใดครับผม
งวดนี้นะ
ครับ
มันก็ ยิงตัวนี้พี่แหล้ว
บ่เปลี่ยนแปลงมาครับผม
แม่น
บ่เปลี่ยนยังยึด
4 4 7 2 3 7 2 แค่นั้น
4 7 3 7เอาอีกตัวก็คือ472มาครับผม
แม่นตัวย่ำเลย
472ครับผม หลัก6บริจับมาครับผม
ล่าง6บ่ บ่มักเลยหลัก6ก็ได้
เน้นหลัก7เลย
แม่น
7หลัก10
คือเมื่อกี้นี่ <laughs> ผู้เจ้ามักหลัก5 โอ้ย
ครับ
ไปออกหลัก6ซะ 10ก็ดิ
แต่ล่อง ผู้ใดมัก3 7 2กับใส่ได้นะครับเนาะหลักร้อย 3กับ4
แม่น ใส่ล้นไปมัก
หรือ 4 7 1 4 7 1ก็ได้นะครับเพราะว่าหลักร้อย3กับ 4 สลับกัน
แม่นแม่นเพราะว่ามันอยู่นั่นนี่แล้วมันสลับกันอยู่นั่นนี่แล้ว
ครับท่านผู้ชม ตอน1 4นี่บ่ได้จับมันบ่
ฮะ
นี่
14ป่ะ
ของหลวงพี่นี่ท่านผู้ชม
บ่ 14 มันบ่ทันได้ออก
สูตรนี้ นี่
14คำมันออกคือ3341เลข
ค่ะ
เอา
ทำออก14มัน14มันบ่ออก
ซีบริยูหลักสิบ
แม่น มันบ่อยู่หลัก10มันมีแต่6กับ7อยู่หลัก 10งวดนี้
อันไหนของงวดที่แล้วที่มันออก
ดีก็เขียนไว้อยู่นี่นะมันลงไว้คูงวดอยู่
นี่ครับท่านผู้ชม ของ1 กุมภาเห็นไหมครับ90นี่90กับ36 36มานี่เนาะหลวงพี่เนาะ
แม่น36ก็ขึ้นมานี่เลย ผัดไปเบี้ยนบาดนี้
นี่ ครับผม36 มานี่
ทีแรกมันเป็นล่างทางนี้นะ บาดนี้ย้ายไปอยู่บนนี่มวนเมื่อกี้นี่นะ
ครับ
มัน ซับ ก็สิไปให้อัน
สูตรนี่
<laughs> ล่างนะ
ก็เข้า09นะครับเนาะ เข้า09นี่ครับผม สูตรนี้เข้า63งวดที่ผ่านมาหลักร้อยมาครับหลักร้อยหลวงพี่ให้0กับ9หลักร้อยมา0ออก063กับ09จับ2สูตรนี้ดีๆนี่พี่น้อง
แม่น อยู่ในสองสูตรนี่แหละ
นี่ใน2สูตรนี่
คำจับเลือกให้
หลักร้อย3 กับ4โอ้งวดนี้ก็จะว่าเป็นตัวนี้บ่หลวงพี่ ขันมันมาตามสูตรนี้นะ
แม่น
90ขันมาตามสูตรนี้90
ทำมาตามนี้
ขันมานี่ก็จะว่าเป็น4353หมดหลวงพี่
นั่นละผม ก็ยังว่าคิดนั่นอยู่เดียวนี่
4353หรือถ้ามันมาตามสูตรนี้ก็จะเป็น74มาด้วยกัน เพราะว่านี่เอ๊ะว่ามัน74มันต้องเสียงเป็นสี่เนาะ
นี่
63
ช่วงตอนมันออก79นะมันมาตัวนี้น่ะ
มันต้องเสียงไปสิ 1714ดิหลวงพี่ ถ้าสูตรนี่
เอากันคือกันนี่แล้วนี่กับตัวนี้นะก็เน้นให้แล้วเด่นี่วงกลมเลย
งวด 16
<laughs> นี่ตัวนี้นะ
ครับ <laughs> เอาท่านผู้ชม
<laughs> คิดว่าบวิดจากนี้แล้วคำหนึ่งมานะ
ค่ะ มั่นใจ71นี่บ่ค่ะ
แม่น พอมันได้ งวด หลัก10มันก็สิมา7อีกคือเก่าพอได้7เพราะผู้
ครับ
ค่ะ
เจ้ามัก7เมื่อกี้นี่บ่เอาตัว6ซะ มันเคยออกหมกมาตรท้าย
บ่มีเพิ่ม หลวงพี่บ่มีมักเพิ่มบ่มีเปลี่ยนแปลงมันบ่
มักเพิ่มอ่ะ
ตัวใดที่หลวงพี่ในใจที่มักเลย
เพิ่มที่ มักเลยบ่
ที่หลวงพี่คิดว่างวดนี้ละ
03
03 เอาคือบติดนี่
แม่น 0330
คือบติดนี่
ติดไว้ก็ดี
ตัวชอบนะหลวงพี่ชอบ
แม่น เอาแล้ว
ได้ลอตเตอรี่หรอครับใส่หลวงพี่ได้ลอตเตอรี่ตัวไหนงวดนี้
บ่
ตัวชอบ
หกบ่มักกันเก้ากันงวด
ตัวชอบของหลวงพี่ 03
เอาเก้าเป็นตัวกัน
ท่านผู้ชม เอาคือชอบ03หลวงพี่3คืออยู่หลักร้อย
จักมันมัก ย่ำมันไปได้คู่ทางอ่ะนะ มันไปได้คู่สร้าง3ตัวนี่
ครับ
4 3 5นี่มันไปได้คู่ทางทั้งหลักร้อยทั้งหลักสิบหลักหน่วยมันอยู่นี่เลยนะ
ค่ะ
แต่ว่าตามสูตรให้เอาตามนี่
แม่น
371ผู้ใดมัก372ก็ใส่ 372แล้วก็ 472หรือ
แม่น แม่น คำน่าก็กันล่างไว้นำนี่คูณไว้นำกลับไปกลับนำ
471มันบ่หลวงพี่เอา3 กับ4
แม่น
75 74นี่กะ ตัวร่องมาครับ
แม่น
78นี่เน้นล่างมา78เนี่ย หลวงพี่
ฮะ
78เนี่ย
78นะว่าอยากคำมันบ่อยู่บนมาคือไป78 87เลยได้ล่าง
มาล่าง เอาเบิ่งลอตเตอรี่ของหลวงพี่ได้ตัวใดเอาคือได้94
ฮะ <laughs> เอากันหก
เออกันหก
ผมกันหกเก้านะผมบ่มักหกผมเอาเก้า
หลวงพี่ได้94เอา 94คือหลายแท้94 92 คือบ่มีในนี่หลวงพี่มีแต่7มีแต่71อ่ะ71ได้ใบเดียว
แม่น กันหก ได้ใบเดียวมีใบเดียวเนาะ
เออได้ใบเดียวเอาคือบ่ได้ในนี่หันมา78
มันบ่มีหั่นล่ะมันผู้ใดเข้ามาก็มีแต่บ่มีนะ
อ๋อ บ่มีก็ได้เอา94
ถ้ามีมันก็คลิปเนาะ
เอา
อันนี้กันหกคือซื้อดอกเก้านี่นะ
อืม
ซ้ำมากับมา64เลยเลขนะ
อืม
เพราะว่า6หลัก10
ครับแต่ว่าบ่เปลี่ยนมันบ่ครับในนี่
4 6 บ่แม่น บ่เปลี่ยน ผมมั่นใจแล้วงวด
มั่นใจแล้ว
แม่นพันดี
ฝันว่าไงคือฝันดีหลวงพี่ อันนี้งวดเก่าท่านผู้ชม หลักร้อยหลักร้อย3 4งวดแล้วพี่น้องหลักร้อยงวดนี้3กับ4
เข้าอีกหลักร้อยนะ
หลักร้อยเขาอีกมั้งครับผม
แม่น
หลักสิบนี่คือ6กับ7
แม่น ถ้ามันสิมาตามอีก
ตาหลวงพี่เลยจับแต่7มา
ผม แม่น
สามตัวนี่หลวงพี่มั่นใจสุดใดเจ้าค่ะ
มั่นใจนะ
ค่ะ
มั่นใจมากกับ472เลย
472
472โอ้
หลวงพี่มั่นใจตัวนี้
มั่นใจที่สุดเลย 472
ค่ะ
สิสลับไปสลับมาก็อยู่นานก็ได้
472 ครับผม
จ้ะ
ถ้ามันบ่มาสัก4
ครับ
มั่นใจสามตัวแตกเล่นบ่ค่ะหลวงพี่งวดนี้
อันนี้เลขชอบเอาแต่ว่าคือบ่ได้ลอตเตอรี่เพิ่นไปได้94หลายได้ของหลวงพี่
โอ้ยก็ว่านั่นเติบอยู่ได้มัน ฮะ มันบ่มีนี่แหล้วเข้ามา
ซ่อนไว้บ่เนาะหลวงพี่หรือจังไดหรือมัก94บ่ลงให้บ่อักเอาบ่หลวงพี่
เอ้า
เออ
ก็แปลว่าบ่มักหกหั้นนะงวดนี้หก
เออ เออ
มันบ่มีหกสูตรผมนั่นที่อยู่ในตารางที่มันเคยออกนี่บ่มีหก
ครับ
ค่ะ
ผมก็เลยบ่อยากจับให้ ผมก็เลยเอาเป็น94
94 นั่นล่ะเอา
หลวงพี่ว่าบ่มีหกงวดนี้
แม่น
ค่ะ
ผมว่าบ่มีหก
ค่ะ
ในสูตรนี่ได้บ่มี 6อีหลี
คำ 05เลย
ในสูตรบ่มี6เอาแต่ว่าหลัก10
แม่นคำบ่มีนะมันบ่มีอะไรได
แต่หลัก 10คือได้6กับ7 อยู่หลวงพี่
ค่ะ
ฮะ
หลัก10ได้6กับ7อยู่
มันก็มาอยู่เรื่อยได
แต่ว่าเอาแต่7
แม่น
คิดว่า6บ่มี
แม่นผมจับสองตัวนี้เป็นหลักแต่ละงวด
เอาท่านผู้ชม นะครับ
เมื่อกี้นี่ บอกเอาติดหกอยู่ก็ยังบ่ติดไหนน่ะถ้าแม่นติดให้หกก็63เลย
เอา กราบขอบคุณหลวงพี่นะครับผู้ชมนะหลวงพี่เน้นให้แล้วนะพี่น้องเนาะนี่แหละครับ หลักร้อย3กับ4นะครับผมผู้ใดมัก3 371 471ได้ด้วยครับผม372 472ได้หลวงพี่เน้นที่472ถ้าชอบหลวงพี่ว่าชอบ03ถ้า0มากคือ03นะครับ
ติด3กับ4นี่ล่ะหลักร้อยนี่3 4ตัวนี่
71 72 74 75นะครับผมเน้นที่71กับ72นะครับ78ถ้ามาขึ้นมาหลังหลวงพี่บอกนะครับผม
มาคือมาล่างแต่
กราบขอบคุณหลวงพี่ท่านผู้ชมนะครับเนาะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่หมูขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีรวยๆเฮงๆกันสุขุสุขคนเด้อค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ